สวัสดีครับ หัวข้อวันนี้ผมว่าน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนนะครับ กับความรู้สึกแบบ จุกๆนะฮะแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ เราทุ่มเทความพยายามไปตั้งเยอะในความสัมพันธ์ แต่ทำไมสุดท้ายกลายเป็นเราไม่ใช่คนที่เขาเลือก และไอ้ที่ทำไปทั้งหมดล่ะ มันคืออะไร เหมือนถูกมองข้ามไปเลยนะครับ
อืม เป็นความรู้สึกที่หนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีข้อมูลหลายแบบเลยครับ ทั้งบทความข้อคิดหรือแม้แต่บันทึกส่วนตัวที่สะท้อนความรู้สึกแบบ อกหักเสียใจงงๆ เมื่อความตั้งใจดีๆของเรามันดูเหมือนจะสลายไปเลย
ค่ะ เข้าใจเลย
คืออยากจะชวนมาทำความเข้าใจความเจ็บปวดแบบนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด แล้วก็ยืนยันกันไปเลยว่า เฮ้ย รู้สึกแบบนี้มันไม่แปลกนะ
อืม ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือสกัดเอาแก่นความคิดจากข้อมูลเหล่านี้ ว่าเราจะรับมือกับมัน แล้วก็เดินหน้าต่อไปยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ลองมาสัมผัสความรู้สึกดิบๆ ที่ข้อมูลเขาถ่ายทอดมากันก่อนนะครับ มันมีความรู้สึกเหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยก
โอ้แรงเหมือนกันนะคะน่ะ
ใช่ครับแบบนั้นเลย ใจมันสลาย มันจุกไปหมด อยากจะกรีดร้อง แต่ก็ทำได้แค่เงียบๆ แล้วความพยายามที่เราเคยทำไปทั้งหมด มันกลายเป็นเรื่อง invisible ไปเลย
Invisible ไม่มีตัวตน
ใช่ครับ เหมือนเราล่องหน ไม่มีตัวตนในสายตาเขาไปเลยจริง
จริงๆคำว่า invisible เนี่ยแหละค่ะเป็นคีย์สำคัญเลย ที่ข้อมูลหลายชิ้นชี้ตรงกันว่าทำไมมันถึงเจ็บลึกขนาดนั้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของไม่รักเรานะคะ แต่มันคือการที่ตัวตนของเรา ความทุ่มเทของเราถูกมองข้ามไปเลย
ๆอ่าฮะ
คุณค่าที่เราอุตส่าห์พยายามสร้างมันพังลงต่อหน้า ซึ่งต้องย้ำเลยนะคะว่าความเจ็บปวดแบบเนี้ยมันสมเหตุสมผลมากๆนะ
ครับ
มันคือความผิดหวัง ความเสียใจ แล้วก็ความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญความจริงอะค่ะ มีบทความหนึ่งเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะว่า เหมือนเราตั้งใจปั้นปราสาททรายอย่างดีเลยนะ สวยมาก แต่จริง ๆ แล้วเขาอาจจะอยากได้บ้านอิฐที่มั่นคงตั้งแต่แรก แบบว่าความต้องการมันไม่ตรงกัน
เข้าใจเลย
ความพยายามเรามันไม่ผิดหรอกค่ะ แค่มันแต่จะยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ
พอพูดถึงความพยายามเนี่ยคำถามใหญ่ที่หลายบันทึกก็ตั้งคำถามเหมือนกันเลยคือ ตกลงว่าความพยายามที่ทำไปทั้งหมดมันสูญเปล่าจริงๆหรอ ฟังแล้วมันก็ใจหายเหมือนกันนะครับ
ค่ะคำถามนี้เจอบ่อยมากเลยแล้วก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เรามีแทบทั้งหมดตอบตรงกันเลยว่า ไม่
ไม่สูญเปล่า
ใช่ค่ะ ความพยายามไม่เคยไร้ค่าในตัวเองนะคะ มันมีคุณค่าเสมอแหละ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคนคนนี้หรือสถานการณ์นี้เท่านั้นเอง แล้วก็มีประโยคนึงที่สะท้อนออกมาบ่อยมากๆ ในข้อมูลคือ การที่เขาไม่เลือกเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีพอ
อืม อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญมากๆค่ะ ต้องจำไว้ในใจเลย
เข้าใจเลยครับ พอเราเห็นภาพความเจ็บปวดชัดขึ้น ยอมรับมันได้แล้วแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็เริ่มชี้ทางออกไว้ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มีหลายแนวทางเลย
ใช่ค่ะ พอข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์ดูแนวทางหลักๆ ที่เราเห็นชัดเจนก็จะมีอย่างแรกเลย คือการยอมรับความจริงให้ได้ก่อน
อืม
เลิกตั้งคำถามว่าทำไม เลิกหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง คือยอมรับว่ามันจบแล้วจริงๆ 2 คือให้เวลาเยียวยาตัวเองค่ะ ไม่ต้องรีบเก่ง ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง อยากร้องไห้ร้องออกมาเลย มีข้อเขียนชิ้นหนึ่งบอกว่าน้ำตาคือการ cleansing อารมณ์อย่างหนึ่ง ไม่ใช่อาการอ่อนแอเลยนะคะ
การ cleansing อารมณ์ ชอบคำนี้จังครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 อันนี้สำคัญมากคือ หันกลับมารักและโฟกัสที่ตัวเอง มีประโยคคมๆ จากบันทึกส่วนตัวหนึ่งบอกว่า เก็บความพยายามที่เคยให้เขาเอามาให้ตัวเอง
โอ้โห
ซึ่งการรักตัวเองในบริบทนี้ข้อมูลบางชิ้นก็ขยายความเพิ่มนะคะว่ามันไม่ใช่แค่แบบไปทำสปา ซื้อของสวยๆ งามๆนะ
ครับ
แต่มันคือการกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานกับคุณค่าที่เราเคยมอบให้คนอื่นว่า เอ๊ะ เราได้มอบสิ่งเดียวกันให้ตัวเองหรือยัง ซึ่งกระบวนการนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันค่ะ
เป็นการลงทุนกับตัวเองในระยะยาวสินะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ 4 คือการตัดการติดต่อหรือ no contact อันนี้หลายแหล่งมองว่าคือการดูแลตัวเองหรือ self care ที่สำคัญมากในช่วงแรก คือหยุดโทร หยุดส่งข้อความ เลี่ยงการไปส่องโซเชียลมีเดียของเขา ข้อมูลย้ำว่ามันช่วยลดการกระตุ้นทางอารมณ์ที่ทำให้เราแบบวนกลับไปเจ็บซ้ำๆ เหมือนสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ใจเราได้พักจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจได้เลยครับ การเห็นเขามันก็คงไปสะกิดแผลเก่าเนาะ
ใช่เลยค่ะ 5 คือการปล่อยวางและเรียนรู้ มองประสบการณ์นี้เป็นบทเรียน มีประโยคนึงในบันทึกส่วนตัวที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีคือ คนที่ใช่จริง ๆ อาจไม่ต้องพยายามให้เหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ และสุดท้ายหาทางระบายค่ะ คุยกับเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจ การได้พูดได้ระบายออกมามันช่วยได้เยอะมากๆจริง
ชัดเจนมากครับ แล้วก็มีอีกแง่มุมที่ผมว่าทรงพลังมากๆเลย ที่ข้อมูลหลายชิ้นเน้นย้ำเหมือนกัน คือเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครมารัก เราไม่ต้องแก้ตัวเองให้ใครรัก แล้วก็ที่สำคัญเลย ไม่ควรอ้อนวอนขอความรักจากใคร เพราะคนที่ใช่จริง ๆ เนี่ย เขาจะเห็นค่าและรักเราในแบบที่เราเป็นจริง ๆ การไม่ถูกเลือกครั้งนี้ ในบทความเชิงให้กำลังใจชิ้นหนึ่งเขาใช้คำว่า มันอาจจะเป็นของขวัญที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะ
ของขวัญ
ครับ ที่มันเปิดประตูให้เราไปเจอคนที่พอดีกับเราจริง ๆ ในอนาคต
เป็นมุมมองบวกที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งแนวคิดสำคัญที่ตกผลึกได้จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอาจจะสรุปได้เป็นประโยคสั้น ๆ แต่ทรงพลังมากว่า ถ้าเขาไม่เลือกเราก็จงเลือกตัวเองเถอะ
เลือกตัวเอง
ใช่ค่ะ และการเลือกตัวเองที่ว่านี้ ข้อมูลบางชิ้นขยายความว่ามันคือการกลับมาลงทุนในความสุขระยะยาวของเราเอง ไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาชั่วคราวต่อความผิดหวังเท่านั้น
สุดยอดเลยครับ
และก่อนจะจากกันมีคำถามชวนคิดที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมาอยากฝากไว้ให้ไปขบคิดต่อกันนะคะว่า นอกเหนือจากการเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์หรือการตามหาคนที่ใช่แล้วเนี่ย ประสบการณ์ความเจ็บปวดแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันได้เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเข้มแข็งของตัวเอง หรือความสามารถในการรักตัวเองของเราไปมากน้อยแค่ไหน
น่าคิดมากครับ
เพราะอย่างที่ข้อเขียนชิ้นหนึ่งทิ้งท้ายไว้นะคะว่าความแข็งแกร่งที่เราได้จากการผ่านพ้นมันไป จะอยู่กับเราตลอดไป